เหตุเกิดเมื่อใบไปลงแรงแล้วก็ตาย แล้วเพื่อนก็ชุบมาใหม่ ลงมารอบนี้ก็กะแคมป์ยาวๆเลย โอ๊ะ ทุกคนเห็นอะไรไหม โอ้โห 3 ตัวเลย ตายแน่ๆใบ เฮ้อได้โปรดอย่าเห็นใบนะ พุทธังบังตาธัมมังบังตา <laughs> เฮ้ยทุกคนเขาไม่เห็นใบ เอาดีๆเขาไม่เห็นใบจริงๆอะเนี่ย โอ้โห หัวก็แดง ไม่เห็นได้ไงเพราะเวทมนต์ใบแน่เลย มาดูกันสิว่าจะรอดได้ถึงตอนไหน <laughs> เราก็ยังไม่เห็น <laughs> โอ้เพื่อนอีกคนเขามา เฮ้ยแต่เขาไม่เห็นใบ ว้าวคาถานี้มันได้ปะ <laughs> เอ้าใบโดนยิงจากข้างหลังอ่ะ โหเห็นได้ไงก่อน ไม่อยู่แล้วจ้า อยู่ไม่ได้ <laughs> เอ้าดูแล้วมีรถมา จะรอดไหมเนี่ยใบ ทุกคนแต่เขาขับรถแปลกๆอ่ะ ดูเขาลงรถแล้วเขาก็ย่อให้ใบ โห นี่มันบุญอะไรของใบวะเนี่ย <laughs> ไปด้วยค่ะ ดูทรงหลวงพี่น่าจะเป็น FC ใบ <laughs> โอ้โห แล้วดูตัวนะ 1 2 โอ้โห นี่มันดงโจรชัดๆ ดูดิ ว่าแต่ตี้ใบหายไปไหนกันหมดอ่ะ ตายตายแล้วใบจะรอดไหมเนี่ย เอาหลวงพี่ขับรถออกหมอกใบไม่มียา แง่รถพัง แล้วใบก็ตายอ่ะ หมดสนุกเลย